นอนเป็นงูอยู่หน้าผม หมด เสียงใกล้ผมมีปีนใกล้ผมมีตัว
อุ้ยกำลังไปฮะ
ดาวสอง ซ้ำหนึ่ง ซ้ำสองติดเงาไม้เฉยเลย ดาวหนึ่ง ดาวไปแล้วหนึ่ง โดนเสือกโดนเสือกโดนเสือก
อุ้ย ตัวล่างตัวล่างตัวล่าง
ดาวหนึ่ง
Marked a location.
ดาวอีกหนึ่ง
ข้างล่างตัวหนึ่ง
ตัวล่าง
ข้างล่างต้นไม้
Enemies ahead!
อยู่หลังหินนี้ตัวหนึ่งเอาเฮ้ยทีมดาวมาเลยเหรอ
Marked a location.
ดาวโดนไอตัวล่างยิงอะเมื่อกี้
บนหัวมาบนหัวมาบนหัวมาเสียงอยู่บนนั่งร้านเสียงอยู่บนนั่งร้านขึ้นไป
หลังหินหลังหินหลังหินข้างหน้า ซ้ายขวาเลย
ดาวหนึ่ง ดาวสองใช่ไหมบนนั่งร้านเรือหนึ่ง
บน บน บนหอคอยเอ้ย
บนนั่งร้านแตก นั่งร้านเอ้ยไม่แตกนี่หว่าหมวกสาม โคนไม้โคนไม้ซ้ายดาวหนึ่ง มีงูมีงู ดาวอีกหนึ่ง บนนั่งร้านเรือหนึ่ง มันขึ้นไปให้เพื่อนดึง ดึงกันอยู่ระเบิดขึ้นไปที่
ตายตายตาย
หมดตี้ กระสุนส้มผมกำลังจะหมด โอ้ยชักนิ้วแข็งหมดแล้วนะ นิ้วจะล็อกแล้วนะ
Someone has been here.
ตัวหินสองตัวชุบอยู่
อ๋อตะอ้อมซ้าย ตะอ้อมซ้าย
น็อก
เห็นแล้วงูหนึ่งตัว ยิงโดนขา เม็ดที่สอง สองเม็ดแล้วนะ ตะเข้าทีมันโดนไปสองเม็ดแล้ว เอ็ม ยี่สิบสี่ตัวเดียวตัวท้าย ชุดพราง
ไหนอะ อุ้ยมันนอน จุดพาง
ใช่มันนอนไง นี่กระสุนเหลือสามสิบนัดสุดท้ายวัดเป็นวัดแล้ววะ
มองมันยากอะมองไม่เห็นเลยอะ
อ่ะมันนอนกับพื้นอยู่มันนอนกับพื้นอยู่ระวัง
เรียบร้อย
เออแจ่ม
ตบมือสิครับรออะไรนะ
ผมไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ นิ้วล็อกเลย ได้ยินป่ะเสียงหางนิ้วนะ